ครับพี่พูดถึงเกมนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็รูปเกมในวันนี้หนูว่าหนูตีค่อนข้างดีค่ะ ก็คือโฟกัสตามรูปแบบที่เอ่อแผนมาไว้แล้วก็อดทนอดทนอย่างเดียวเลยค่ะแล้วประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ตีเสียงน้อย
ในช่วงปลายเกมสองครับช่วงนั้นแบบสูสีมากเลยแล้วก็ทิ้งดูหมดแรงด้วยตอนนั้นคิดอะไรอยู่แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างที่กลับมาสู้ได้
ก็หนูก็พยายามบอกตัวเองว่า อดทนเอาอีกหน่อยเพราะว่าเซตแรกก็ได้มาละแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะเกมแล้วต้องอดทนอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็พยายามแบบ ไม่กดดันตัวเองแบบจนเกินไปที่แบบไม่กล้าเล่นเลยก็คือตีตีตามที่ตัวเองอยากตีแล้วก็ พยายาม ทำสมาธิเยอะๆค่ะ
พูดถึงการดูแลตัวเองของเราเมื่อวานก็ตีสองแมตช์ตอนนี้ก็กลับมาตีแมตช์จากเมื่อวานเราไปดูแลตัวเองมาไงถึงกลับมา
ค่ะก็เมื่อวานก็ได้มีการเอ่อกายภาพแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินให้เยอะๆค่ะก็วันนี้ก็ค่อนข้าง
ในเกมหน้าครับเจอกับเอ่อสิงคโปร์มองเกมหน้าอย่างไรบ้าง
ก็จะ พยายามตีตามรูปแบบที่เอ่อโค้ชแผนเอาไว้แล้วก็จะพยายามให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะเหมือนทุกวันที่ผ่านมา
พูดถึงเสียงเชียร์หน่อยครับวันนี้มีเสียงเชียร์มากมายเลยที่ในช่วงปลายเกมสองได้รับเสียงเชียร์ยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยส่งแรงส่งใจมาเชียร์ให้หนูสู้ขึ้นมาอีกครั้งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ